สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐธิดาบุญอ่วมประธานโครงงานสร้างวิถีจิตอาสาพาครอบครัวอบอุ่นหนุนชุมชนเข้มแข็งพุทธชยันตีเฉลิมราช ทีมสาวสายวัยสวยช่วยเปลี่ยนแปลงสังคมเด็กประถมก็ทำได้ โรงเรียนศรีคีรีมาศวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง
เราทุกคนล้วนมาจากต่างฐาน
ปัญหาที่ต้องการแก้ไขนะคะ คือปัญหาห้องน้ำของโรงเรียนสกปรกมากมากและจำเป็นต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะ
ใจทุเรียนมุ่งมั่นมาทำความดี เพื่อพ่อหลวงของเราเพื่อชาติไทยของเรานี้
สาเหตุเกิดจากนักเรียนขาดจิตอาสาด้านการปลูกจิตสำนึกดีขาดคุณธรรม
กำลังกายที่มี
เก้าประการ ขาดความรับผิดชอบในการดูแลความสะอาดห้องน้ำ
จะสู้ไป
ห้องน้ำน่ะทุกคนต้องใช้ใช่ไหมคะเป็นการทำกิจวัตรประจำวันของทุกคนอยู่แล้ว
แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา
แต่หาได้ยากค่ะ คนที่จะมีจิตอาสาช่วยล้างห้องน้ำพวกเราจึงอาสาที่จะดูแลเอง
แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจ ถักทอความฝันร่วมกัน
หลักธรรมที่พวกเรานำมาใช้เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะคือคุณธรรม
ด้วยพลังจากหัวใจ
เก้า ประการพระราชดำริของในหลวงที่เรานำมาใช้เป็นแนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ
ทำความดีกันต่อไป เพื่อความดี
คือเรียนความรู้ทำการงานและทำความดีนะคะ
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
กิจกรรมที่หนึ่งสอดใส่ไว้สวยช่วยห้องน้ำสะอาดสะอาดค่ะ
รวมใจทุกดวงมาช่วยกัน
เราเริ่มจากตัวแกนนำทั้ง ห้า คนก่อนนะคะ โดยแบ่งงานรับผิดชอบ
แก้ปัญหาที
ให้ทำค่วามสะอาดห้องน้ำในช่วงพักกลางวันนะคะทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นว่าเราเพียง
มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
ห้าคนก็สามารถทำให้ห้องน้ำสะอาดได้นะคะ จากนั้นก็ขยายเครือข่ายคนดีมีจิตอาสานะคะ จาก ห้า เป็น แปด จาก แปด เป็น สิบสอง สิบสอง เป็น สิบหก และ สิบหก เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะ ตอนนี้เราก็มีเครือข่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ คนแล้วค่ะ ต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหมคะ พวกเราได้คิดทำน้ำยาอเนกประสงค์ขึ้นใช้เอง ส่วนหนึ่งใช้ล้างห้องน้ำที่โรงเรียน ส่วนหนึ่งนำไปจำหน่ายให้คณะครูผู้ปกครองนำเงินเข้ากองทุนสนับสนุนกิจกรรมจิตอาสาของพวกเรานะคะทำแต่ละทีก็ใช้ทุนประมาณ
แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจถักทอความฝัน
สองร้อยบาทนะคะ แล้วก็ใช้ได้หลายเดือนเลยค่ะเฮ้
กำลังกวนผงข้นค่ะ
ร่วมกัน ด้วยพลังจากหัวใจ
ผงฟองและก็น้ำห้าลิตรค่ะสีผสมอาหารใส่น้ำหนึ่งลิตร
ทำความดีกันต่อไป เพื่อความดี
เอ็นเจ็ดสิบนะคะ
ค่ะ
พวกเราก็จะนำ เอ็น เจ็ดสิบ เนี่ยลงไปในถังเพื่อกวนไปทางทิศเดียวกัน
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
และจะทำให้มันเป็นสีขาวนวลค่ะ
รวมใจ ทุกดวงมาช่วยกัน แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น
ตอนนี้เอ็นเจ็ดสิบ
ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไท
เริ่มเป็นสีขาวนวลแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็เตรียมผงข้นกับน้ำสามลิตร
ย เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
ผงฟองกับน้ำห้าลิตรและสีผสมอาหารสีแดงกับน้ำหนึ่งลิตรค่ะนี่คือขั้นตอนการเตรียมของพวกเราค่ะ
รวมใจ ทุกดวงมาช่วยกัน
พวกเราก็จะแยกจากถังสีขาวมาใส่ในถังสีน้ำเงินเพราะเพราะว่าพวกเราจะใส่น้ำเยอะมากค่ะ
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
ทำความดีกันต่อ
ไม่รู้อะ
มันสีทางบ้านเลยอะ
ไป
ไม่เย็นดีอะ
เพื่อความดี
ตูดหยิบก็เจอ
ลักษณะมันค่ะก็จะเป็นฟองๆสีส้มๆนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งคืนนะคะพรุ่งนี้ก็จะใช้ได้แล้วน้ำยาอเนกประสงค์ของพวกเรามีคุณสมบัติทำอะไรได้บ้างคะ
น้ำยา ล้างจานอาบน้ำล้างห้องน้ำล้างรถ
ซักผ้า
พักไว้หนึ่งคืนแล้วพวกเราก็จะบรรจุใส่ขวดแล้วก็ขาย
เราทุกคนล้วนมาจากต่างท้องถิ่น
งานน้ำยาอเนกประสงค์ของพวกเราเสร็จแล้วค่ะ กิจกรรมที่สองนะคะความดีง่ายๆเริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ใจทวินมุ่งมั่นทำความด
กิจกรรมีนี้นะคะ เป็นความดีง่ายๆที่ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะพวกเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะก่อนมาโรงเรียนก็ให้ไหว้พ่อแม่กลับจากโรงเรียนให้ไหว้พ่อแม่ช่วยเหลืองานบ้านโดยเฉพาะการล้างห้องน้ำนะคะตอนกลางคืนให้นวดกอดหอมแก้มบอกรักนะคะทำทุกทำทุกวันให้เป็นวิถีค่ะ
เพื่อพ่อหลวงของเราเพื่อชาติไทยของเรานี้ กำลังกายที่มี จะสู้ไป แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจ
ครอบครัวของเราก็จะมีความรักความอบอุ่นนะคะ
ถักทอความฝันร่วมกัน
นี่เป็นความดีง่ายๆที่ทุกคนก็สามารถทำได้กิจกรรมที่สามนะคะ
ด้วยพลังจากหัวใจ
เพิ่มงานจิตอาสาพวกเราจะประชาสัมพันธ์ให้เพื่อนๆพี่ๆ
ทำความดีกันต่อไป เพื่อความดี
น้องๆ ชวนพ่อแม่มาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่โรงเรียน
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
โดยเน้นให้เป็นนมน้ำหรือของที่คนชรากินได้นะคะ
รวมใจทุกดวงมาช่วยกัน
ในวันพระเดือนละหนึ่งครั้งที่โรงเรียนนะคะ ของที่พวกเราทำบุญใส่บาตรไปพระอาจารย์ก็จะอนุโมทนากลับมาที่พวกเราพวกเราก็จะช่วยกันคัดแยกเป็นของเยี่ยมคุณตาคุณยายของเยี่ยมเด็กกำพร้าที่มีฐานะยากจนนะคะ
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
ในช่วงตอนเย็นหรือเสาร์อาทิตย์นะคะ พวกเราก็จะนำของเหล่านี้ไปเยี่ยมคุณตาคุณยาย และเด็กกำพร้าที่มีฐานะยากจนนะคะ ต่อด้วยการเป็นจิตอาสาไปล้างห้องน้ำที่วัดศรีคีรีสุวรรณารามนะคะ เพื่อให้ห้องน้ำสะอาดด้วยสองมือหนึ่งใจของพวกเรานะคะ ก่อนที่พวกเราจะไปนะคะ พวกเราก็จะมีการร้องรำทำเพลง เป็นการทำให้
แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา
เป็นการสร้างความสุขให้กับเพื่อนๆและตนเองค่ะ
พวกเราจะล้างห้องน้ำให้สะอาดสะอาดด้วยน้ำยาอเนกประสงค์ของพวกเราค่ะ
แม้ต่างภาษาแต่เราเชื่อมใจถึงใจ ถักทอความฝันร่วมกัน
ค่ะวันนี้เราได้มาทำความสะอาดห้องน้ำเพื่อฉลองวันเกิดหลวงพ่อในวันที่
ด้วยพลังจากหัวใจ ทำความดีกันต่อไป
สิบเก้าและยี่สิบ
เพื่อความด
กันยายนค่ะ
ี
ทำงานอย่างมีความสุขค่ะเก้าเก้าเก้า
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
ไปแล้วนะพี่กอง
รวมใจ ทุกดวงมาช่วยกัน
ฟังจงไม่มองคนที่เขาเพียงถูกปากเก้าเก้า
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้นให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
เย้ ไป
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง
กิจกรรมนี้นะคะก็เราก็เอาไปอยู่ในกิจกรรมเยี่ยมคนชรานะคะเป็นการสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับคุณยาย
รวมใจทุกดวงมาช่วยกัน
เป็นการสร้างรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆให้กับคุณยายนะคะ
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น
บางครั้งท่านก็ร้องเล่นกับพวกเราบางครั้งก็น้ำตาไหลเลยค่ะ พวกเรารู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ
ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
ก่อนจะกลับนะคะ คุณยายก็ให้พรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ทำความดีกันต่อไป
ท่านบอกว่าท่านจะให้มาทุกวัน พวกเราก็บอกท่านว่าพวกเราจะมาทุกวันพฤหัสบดี
เพื่อ
ท่านก็บอกว่าท่านจะรอค่ะ และอย่างหนึ่งที่พวกเราภาคภูมิใจนะคะ คือพวกเราได้นำข้อมูลของคุณตาคุณยายที่อยู่คนเดียว และมีฐานะยากจนนะคะ และ เด็กกำพร้าที่ มีฐานะยากจนนะคะ ไปส่งที่พัฒนาสังคม ตอนนี้ได้ลงพื้นที่มาช่วยเหลือ ห้าสิบ รายแล้วค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ กิจกรรมที่สี่นะคะพาครอบครัวอบอุ่นหนุนชุมชนเข้มแข็งนะคะ ร่วมกับชุมชนอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเช่นประเพณีขวัญผึ้ง
เราทุกคนล้วนมาจากต่างท้องถิ่น
การดำกองยาวนะคะ
ใจทวินมุ่งมั่นทำความด
และทุกวันที่ห้า ของเดือนนะคะ พวกเราก็จะไปสวดีมนต์ที่วัดศรีคีรีสุวรรณารามนะคะ
เพื่อพ่อหลวงของเราเพื่อชาติไทยของเรานี้
ล่าสุดนะคะ พวกเราก็ได้ ร่วมปลูกต้นไม้ตั้งแต่ทางเข้าอุทยานประวัติศาสตร์นะคะจนถึงเขาหลวงเลยค่ะ
กำลังกายที่มี จะสู้ไป
พวกเรารู้สึกมีความสุขมากเลยค่ะ
แม้เธอและฉัน ไม่เคยเรียนรู้ที่มา
ผลที่เกิดขึ้นกับตนเองและเครือข่ายนะคะภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นมี
แม้ต่างภาษา แต่เราเชื่อมใจถึงใจ
คุณธรรมเก้าประการมีความสุขที่ได้ทำความดี
ถักทอความฝันร่วมกัน ด้วยพลังจากหัวใจ
รู้จักการเป็นผู้ให้เสียสละแบ่งปัน รวมทั้งช่วยเหลือชุมชนและสังคมไปพร้อมๆกันกับการพัฒนาทักษะชีวิต
ทำความดีกันต่อไป เพื่อความดี
มีประสบการณ์เรียนรู้นอกห้องเรียน
เยาวชนไทยทำดีถวายในหลว
รู้คิดวิธีจัดการกับปัญหาเด็กประถมทุกๆคน
ง รวมใจ
อย่าปล่อยให้ความดีโดดเดี่ยว
ทุกดวงมาช่วยกัน
อย่าปล่อยให้ความดีสูญเสียไปโดยไม่ทำความดีค่ะ
แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น
จากเด็กศรีคีรีมาศวิทยา
ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย
เย้ บ๊ายบาย